กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ตามหาพระอาจารย์เตี้ยอยู่เกือบเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะครับท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะพระอาจารย์เตี้ยมาเยี่ยมโยมแม่อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับแล้วก็ติดจิตนิมนต์สิเดินทางไปอยู่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโยมสิมาฮับนี่สิเอารถมาฮับนี่แต่บ่บ่ขี่รถครับ จะเดินเท้าไปเรื่อยๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้สาธุสาธุครับ แต่ที่สำคัญนี่บ่าวแอมเราทงนี่ได้เลขปลดหนี้ครับได้เลขปลดหนี้สามตัวบนสองตัวล่างครับท่านผู้ชมเนาะเด็ดๆครับอย่างละหางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมานี่ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าคันถามมันกลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกนี่ก็โอ้ก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่สิโทรสัมภาษณ์พระอาจารย์เตี้ยครับว่าเลขสามตัวเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวไหนครับไปรับชมรับฟังกันครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์เตี้ย
เออเออเอาเอาเจริญพรเจริญพร
สาธุสาธุสาธุครับโอ้ยพระพระอาจารย์เตี้ย
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรถเสียงรถพระอาจารย์เตี้ยอยู่ไสน้อตอนนี้คือไปหาอยู่วัดคือบ่เห็นครับ
อืม โอ้ยเดี๋ยวนี้ย่างอยู่พูดย่างอยู่อันไปเรื่องนกท่าจังหวะเขาบ่นไปเอาเนี่ยให้อันนี้เขาให้วุ่นเขาเพราะว่าโยมลูกศิษย์เขาเจ้าม่นมาก็เลยไปเขาเจ้าว่าเสียวรถมาหาโอ้ยบ่ต้องหรอกว่า
โอ้ ย่างแต่ศรีสะเกษไปเรื่องนกท่านี่
เออ
เรื่องนกท่าอำนาจบ่ครับ
อำนาจ
โอ้จังหวัดอำนาจเจริญครับท่านผู้ชมโอ้
เออ เพราะว่าออกจากกันหันกับสิย่างเขามุก
บ่ขี่รถเลยบ่ครับนี่
เพราะว่า บ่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 ขี่
มาฮับก็บ่ให้มาฮับ
อืมบ่ให้มารับ
โอ้ครับ
รถสิจอดรับก็บ่ให้รับ
ครับ
คือออกออกกำลังกายแน่
โอ้สาธุสาธุพระอาจารย์
เออ
อืมลูกศิษย์ลูกหาก็อันญาติโยมนี่ก็ถามหาหลายครับว่าจะไปหาพระอาจารย์อยู่จังหวัดสกลภูหัวโล้นนะครับ
เออ เอออีกบ่โดนดอกเดี๋ยวก็ไปถึง
โอ้เดี๋ยวก็ไปถึงเดี๋ยวบ่าวแอมสิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออไปถึงเดี๋ยวจะแจ้งอีกเดือนหนึ่ง
ครับให้ปู่แจ้งอีกเทื่อหนึ่งครับ
ขึ้นไปหาเออขึ้นไปหากินแกงหน่อไม้ผักหวานอยู่พุ่นละ
โอ้ ครับโอ้สาธุสาธุปู่อันเงินนี่อันเพิ่นมอบเงินมาซื้ออาหารแห้งพวกน้ำพวกหยังนี่ครับปู่นี่สิเฮ็ดจั่งใดน้อพันหนึ่งนี่ครับผ่านทางช่องทองมีสามดาว
เออก็ อันถวายอันหมวดอันวัดใดเพิ่นบ่มีก็ถวายไปไปเลย
โอ้ทำบุญถวายเลยเนาะครับเนาะ
เออทำบุญไปเลย
อืมครับของช่องของคุณทองมีสามดาวนะครับผ่านมาเพิ่นมีโชคมีลาภ
เออ บ่ต้องอันนี้ดอกเพราะว่าอาตมาบ่เจาะจงดอกก็เรื่องของหมู่นี่
ครับโอ้สาธุสาธุครับโอ้
มันมีก็เป็นถูกตัว
บ่ครับแม่นอยู่ครับ
ปัจจัย
อืม
เออปัจจัยนี่มันมีเป็นถูก
ครับ
เฮาบ่ยึดถือกับมันมันก็บ่เป็นหยัง
อืมครับว่างหันผมว่า
อืม
เห็นพระอาจารย์อยู่ศรีสะเกษผมกำลังสิเดินทางไปหาพระอาจารย์นะครับอยู่
อืม
ว่าอยู่หนองหญ้าปล้องว่าซั่นครับ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาตมาอันนี้พักอยู่อันในศาลาพักตั้งข้างอยู่
โอ้ <chuckles>
เว้าโทรศัพท์นี่แหละ
สาธุสาธุพระอาจารย์อืม
ก็เลยพักเว้าว่า
ครับอันพระอาจารย์ครับอันขอตัวเลขปลดหนี้นะครับพระอาจารย์อันช่วยเหลืออัน
อืม
เอฟ ซี อันชาวบ้านนะครับพระอาจารย์งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ
บ่
ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงรถเสียงรถรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็หลายเนาะอัน
อืม
ครับอันกุมารดำมันมาบอกแล้วบ่ครับนี่ เอฟ ซี อยากได้เลขกับกุมารดำนั่นนะ
อืมเดี๋ยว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 คือเขียนไว้อยู่เพราะว่ามันเขียนไว้อยู่ดอกเพราะว่าเขาเจ้าก็มาบอกตั้งแต่อันนี้นอนอยู่อุบลนอนอยู่อันนี้
ครับ
เลยมาบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวนี้อยู่
บอก
ว่า
บอกตัวใดปู่
จ้าอันนี้ว่ายังว่าเห็นว่าจะค่อยว่าอยู่โอ้ยเป็นจังไหนกันเนาะว่าก็ก็ไปเล่นน้ำว่าสิไปเที่ยวไปเล่นน้ำว่าจักดูอันนี้อยู่ไหนเลยว่าได้ไป
ครับ
เด้อบอกเลยเดียวบอกให้เพิ่นอันนี้ใจเย็นก็เด้อเพราะว่าลูกหลานมันก็โทรมาอยากให้ไปเล่นน้ำ
ครับ
แต่ว่าได้ไปเล่น
ครับ
เอออยู่ไสนอนนี่เนาะ เอาเอาสองตู้ไปก่อนเด้อ
ครับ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 อู้สาธุสาธุครับ
อืม
พระอาจารย์เตี้ย
เอาสองตู้ไปก่อน
ครับเดี๋ยวสามตัวสิจังที่หลังเนาะครับเนาะ
เอออันสองตู้นี่มีอันนี้เด้อเอาสองศูนย์ศูนย์สอง
สองศูนย์ศูนย์สอง
เออเอาสามตู้นำเลยก็ได้
อ่ะสามตัวเลยครับ
หนึ่งเออเอาสามตู้นำก็ได้เอาอันนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
อืมแล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สองสองศูนย์บ่ครับ
เออตอนนี้ละ
โอ้สาธุสาธุพระอาจารย์ครับผม
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาบอกตอนนี้แต่จะสิให้ไปหลายมันก็บ่มีที
ครับ ครับครับครับเพิ่นเพิ่นมาบอกบ่ครับนี่เพิ่นมาบอกอยู่ไสครับนี่
เออเพิ่นก็มาบอกตอนนั้นหลวงพ่อนั่งอยู่ในปราสาทอยู่บ้านอันนี้อันนี้บ้านดูบ้านนะดูเพิ่นมาบอกโยมก็เขามาหาหลายหลายอยู่บ้านดู
ครับ ครับ
ใครเจ้าใครเจ้าเคยอันไปเล่นน้ำไปทอดประปาอยู่วัดน้ำอยู่ภูโลด
ครับ
ใครเจ้าหูเอาไว้อย่างเขามาเล่นน้ำอยู่ในปราสาท
ครับ
ก็นี่ละเพิ่นให้มาตัวนี้ละ
อืม ครับศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะครับปู่เนาะ
อืม เออศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับโอ้อันคือปู่นี่จะเดินทางไปเรื่อยจะบ่นั่งรถโดยสารเนาะครับเนาะ
อืม บ่บ่บ่
โอ้
นั่งนั่งบ่ได้หรอกเพราะว่ามันสบายพวก
ครับ ครับโอ้
ขากิเลสเนี่ย
สา โอ้ขากิเลสโอ้สาธุสาธุครับ
เออให้มันรู้สึกว่าเมื่อย
อัน ปู่ปู่ครับอันเงินตัวที่
นะ
เอฟ ซี เพิ่นมอบมาทั้งช่องท่องมีสามดาวนี่หนึ่งพันบาทร่วมทำบุญนี่เดี๋ยวให้
ถวายไปเลยถวายไปอันให้หลวงปู่หลวงตาเพิ่นหรือถวายให้คนทุกข์คนยากไปเลยก็ได้
คุณ โอ้ครับครับครับผมว่าสิให้
บ่เป็นหยังซอยเพิ่นไป
โอ้ซอยเพิ่นเนาะครับเนาะครับครับครับ
เออ
ครับ
ซอยผู้ทุกข์ผู้ยากไปผู้เพิ่นบ่มี
โอ้สาธุสาธุสาธุ
อืม หลวงตานี่บ่มีก็บ่เป็นหยัง
ครับ
คืออยู่ในนี่แล้วมันบ่เป็นหยังดอก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ตายไปโอ้บ่ไปบ่ได้
ครับโอ
ของหมู่นี่
้
อืม
ครับคันถ้าไปคันถ้าไปคันถ้าหลวงปู่ไปฮอดภูเขาหัวโล้นแล้วเดี๋ยวบ่าวแอมสิโทรหาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะสิไป
อืมซอย เออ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 
พบไปกราบนมัสการหลวงปู่ครับ
เออ
ครับโอ้ก็คือเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ
เอาเอาเจริญพรเนาะเอาตอนนี้เนาะ
ครับสาธุสาธุครับปู่กราบลาครับกราบลาครับ
อืม เจริญพรเจริญพรขอให้ร่ำให้รวยกันเด้
ครับสาธุ สาธุสา
อขอให้ปลดหนี้ปลดสินกันให้ได้เด้อ เออ
ครับ สาธุ กราบลาครับครับ
อ้าวครับ อ้าว
ครับ สาธุสาธุเนาะครับเนาะโอ้ย ครับ พระอาจารย์เตี้ยนี่เพิ่นเดินทางไปเรื่อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะโทรติดต่อยากแฮงเพราะว่า บ่าวแอมเราทงนี่ไปนำหาอยู่ทั้ง ตำบลหนองหญ้าปล้องจังหวัดศรีสะเกษก็บ่อยู่บ่เห็นแล้วครับท่านผู้ชมเนาะโทรหาหลายมื้อแล้วก็บ่รับก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ครับ หลวงปู่เพิ่นก็อาจสิติดภารกิจเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเดินทางครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิปลดตัวเลข สามตัวเด็ดๆ ของหลวงปู่ไว้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยตัวเลขพระอาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมเนาะสามตัวบนสองตัวล่างครับท่านผู้ชม สองศูนย์ศูนย์สองกะกลับกันนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขสามตัวครับเลขสามตัวศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะขอให้มีโชคใหญ่ครับพระอาจารย์เตี้ยครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับโอ้ ได้เดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษ มุ่งหน้าสู่จังหวัดอำนาจเจริญครับท่านผู้ชม รถกระโบคีโบโบกครับท่านผู้ชมเนาะ ญาติโยมนิมนต์ไปว่าซั่นครับ เสมาหับกับบ่ให้มาหับ แล้วก็สิเดินทางขึ้นภูหัวโล้นจังหวัดสกลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจังหวัดสกลนครครับท่านผู้ชมคันถามมีความเคลื่อนไหวอิหยังของพระอาจารย์เตี้ยนี่บ่าวแอมเราทงก็สิรายงานให้ เอฟ ซี ทราบแบบด่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอไว้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ เป็นเลขสองตัวนี่ก็ สองศูนย์ศูนย์สองครับก็กลับหน้ากลับหลังกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ อ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ